สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับเวลาดีๆ4 ทุ่มตรงอย่างนี้แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Act Channel ครับ ในวันนี้ครับรายการตามติดชีวิตดาวจะพาคุณผู้ชมไปตามติดอยู่กับ2เดอะสตาร์อย่างตั้มสุทนและเชอรีน ณจารี กับบทบาทการเป็นนักแสดงหน้าใหม่ในซิทคอมเรื่องเพราะมีเธอครับโดยวันนี้ครับรายการของเราจะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำซิทคอมเรื่องนี้ไปดูกันครับว่าทั้งสองคนจะต้องเตรียมตัวและเตรียมพร้อมกันขนาดไหนและแต่ละคนจะได้รับบทบาทอะไรในซิทคอมเรื่องนี้เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
พี่แหม่มให้ เธอตา ขออนุญาตแกะเลยนะครับ
ไม่ไปไม่ไปอ๋อที่ฝากมาไปเกาหลีไงแลกไมล์พี่โชค
โอ้โห หมีครับ
ใช่แลกไมล์ไปแล้วมันก็
เลสไท
จ่ายตังค์9,000 confirm
ขอบคุณครับ
ก็โอเคพี่เข้ามาดี
อ๋อ
นั่นก็เลยอยากจะดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราไปอังกฤษ
ขอบคุณมากนะครับ
ถ้าเกิดเราไปอังกฤษเนี่ยจะ compare ไงพี่โชคถ้าเกิดสมมติว่าเรา confirm
ก็ต้องมีซ้อมคอนก่อนครับต้องทำหน้าที่ให้เสร็จบรรลุล่วงก่อนแล้วค่อยกลับไปให้เชอตา แต่ถ้าเกิดวันนี้ไม่มีซ้อมคอน จะรีบกลับไปให้เลยครับ พี่ปูเป้ก็มี พี่ปูเป้ก็มี คราวที่แล้ว
ไหนถือไงเวลาเข้าเสิร์ฟ เอาจานมาไว้ในนี้ใบหนึ่ง
บรรยากาศร้านเปิดเห็นลูกค้าอยู่ในร้านพอประมาณเบียร์ยูริ
ขวา ตรงนี้เอาจานมาใส่จานเอาจานใส่เอาจานเอาแก้วลงครับ ลูกค้าขอเพิ่ม ชุด อ่ะคุณก่อนเลย แล้วทุกครั้งเข้าออกขอโทษแขกก็ดี โดยการโค้งหรือแบบ ถ้าแบบแขกกำลังนั่งยุ่งๆอยู่ขอโทษค่ะ ปึ้งเขาก็จะเบี่ยงตัวให้ตึ๊ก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 เสร็จนะครับ
ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับตั้มสุทนถึงความรู้สึกที่ได้รับโอกาสทางการแสดงเป็นครั้งแรก ในซิทคอมเรื่องเพราะมีเธอค่ะ งานนี้จะมีอะไรประทับใจตั้มบ้าง กลับมาชมกันได้หลังโฆษณาค่ะ
Character ครับผมรับบทเป็นแชมป์ครับผมเป็นบาร์เทนเดอร์ของที่ร้านของพี่ข้าวกับพี่เบียร์ครับ ก็ character ผมจะเป็นคนแบบเงียบๆนิ่งๆพูดน้อยต่อยหนักอะไรเงี้ยครับผมก็จะแบบชอบแกล้งกับพี่คิวครับพี่คิวรับบทเป็นพี่บัตเตอร์ครับผมก็จะกัดกันบ่อยในร้านอะไร
อยากมีสาวๆมานั่งปลื้มแบบนี้บ้าง
ครับก็เป็นซีนแรกของวันนะฮะแล้วก็ ตัวหลักจะอยู่ที่ผมครับคือตัวละครที่ชื่อแชมป์ครับเพราะว่าวันนี้เนื้อเรื่องจะเป็นแบบว่า เหมือนทุกคนจะเข้าใจผิดว่าเราเหมือนแบบไปขายตัวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันไม่ใช่นะฮะมันไม่จริงนะครับ
ฮัลโหล ได้ปะวะ ไม่ได้เหรอ พี่แล้วมีที่อื่นไหมวะ ที่ตอนนี้ฉันเดือดร้อนเรื่องเงินมากเลยอะ มอไซค์ฉันก็เอาไปจำนำมาแต่มันไม่พออ่ะ เออ ไม่เป็นไรขอบใจมากนะเว้ย
มันยากตรงที่ว่าหนึ่งคือเรามาใหม่ในเรื่องการแสดงด้วยคือเราเครียดกับบทอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องเรียนบาร์เทนเดอร์ไปแบบพร้อมๆกันอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบดูแบบยากไปหน่อยแต่ว่า ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็สุดความสามารถครับไม่น่าจะเกินความสามารถของผมน่าจะทำได้ครับ
ตั้มไม่ใช่เวลาเล่นแล้วตั้มอ๋อรู้แล้วพี่
อ่ 5 4 3 2 ทำเลย
2 รายละเอียดเทไปมามองเห็นปุ๊บ เยี่ยม
แค่นี้ เสร็จปุ๊บไอ้นั้นปอบปุ๊บไปนั่นถึงนะ
คือผมมีเรียนเพิ่มครับเป็นเรียนเป็นบาร์เทนเดอร์จริงๆจังๆเลยคืออยากให้แบบคนดูแบบ รู้สึกว่าเราเป็นบาร์เทนเดอร์จริงๆอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องเรียนเพิ่มก็มีการเรียนเพิ่มก็จะเรียนเพิ่มเรื่อยๆเพื่อแบบว่าศึกษาท่าหรือว่าทักษะการ จับการเหวี่ยงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดเราแบบไม่ศึกษาดีๆเนี่ย สามารถทำของที่อยู่แบบรอบกายเนี่ยแตกแบบหมดเลยได้เพราะว่าในฉากเนี่ยครับคือรอบกายเราจะเป็นแก้วหมดเลยครับแล้วก็มีหลอดไฟมีอะไรเงี้ยคือเวลาเราเหวี่ยงหรือเวลาอะไรต้องน้ำหนักดีๆครับแล้วก็ต้องซ้อมเยอะๆแล้วก็เรียนต่อเนื่องครับ โหได้เยอะมากๆเลยนะครับได้ทั้ง การรู้การศึกษาการเข้าใจคนอื่นอะไรเงี้ยคือเราเหมือนจะต้องแบบสวมร่างคนอื่นเลยนะแต่ว่าเป็นเราแต่สวมร่างเป็น character ของคนอื่นที่แบบ ตัวละครตัวนั้นนะครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์อย่างมากในการทำอะไรคือตรงเนี้ยเราสามารถเอาไปแบบไปเกี่ยวกับเรื่องร้องเพลงก็ได้ไม่จำเป็นต้องแบบว่าแค่การแสดงคือเรื่องการสื่ออารมณ์เนี่ยมันใช้ได้หลายอย่างมากผมคิดว่าถ้าเกิดทำตรงนี้ได้ผมว่ามันน่าจะช่วยในเรื่องการร้องเพลงของผมไปอีก
ช่วงหน้ากลับมาฟังความรู้สึกจากเชอรีน ณัจจารี กับความรู้สึกที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในซิทคอมเพราะมีเธอกันค่ะ